เอาต่อบัดนี้ครับต่อบางยาโทรศัพท์เขาครับบัดนี้เอาเป็นคลิปใหม่ครับบัดนี้ <laughs> เอา หลังจากเพิ่นขันออกเพิ่นก็เติมครับบัดนี้
ไปได้ปะ
เติมตัวเดิน ผลเปียงน้ำออกครับผลไหลหัวซะๆลงบัดนี้
ไปได้ปะก็ โอเค
โอ้มันหลายลิตรบัดนั้นบ่สร้าง ห้าลิตรหกลิตรพุ่นบ่ ปาดโธ่
ห้าลิตร สเปคมันห้าจุดสองแต่ว่า
โอ้ถังนั้นสี่ลิตร
อ่าครับ
โอ้
ห้าห้าจุดสองนี่คือล้างเครื่องใหม่นะครับ
เออเออเออ
ถ้าปล่อยเติมมันจะห้าลิตรนี่ก็เกินแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็ดีแล้ว
เก่งบ่สร้างว่าไหมหูจักเบิดแล้วบ่ ซีรีน้อยซีรีใหญ่ เอาคักๆได้เจ้าเด้อยังน้อยหนุ่มอยู่อย่างนี้เด้อ รถแมคโครหลายขนาดนี้ นี่เอาน้ำสร้างร้อยนี่สุดยอดแล้วนี่ เบิดแล้วซ้ำนี่ก็เอาแล้วนี่ กับเจ้าพอสอสังหารยังไฟเอ็นไฟเลยเว้ย ลาวกิ่งรถเก่าเด้อตู้นั่น <laughs> เฮ็ดรถเสียน <laughs> เสียหยังก็แล้วอะโซฟากันอยู่ท่าตู้ซิน <laughs> เรียกว่าแกงเสียแล้วอะ <laughs> เอามาสามคนครับบัดนี้เอาคือดำๆเนาะคือเหมือนเนาะบัดนี้ เอาเบิ่งสร้างตองครับพุ่น งานก็อืดอืดดีปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเดะ
จะทำประจำเลย
แต่เก่ามันวืนวันวืนวันนี่แม่ยามนี่แม่คือรถหลายโพดบ่คือจั่งใด
เอาวันเจลลอนนี้กอกน้ำมันเก่าใส่ก่อนที่ เจลลอนนี้ น้ำน้ำมันไอ้เทียนน้ำมันเก่านะ
ตัวฟัง
เออเอากล้วยกล้วยเย็นนึงใส่ด้วยกล้วยยิ่งหลาย ทางนี้ยังบ่ได้ปล่อยนะ เดี๋ยวเอาไปกินเลย
เอาเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบไปเบิ่งเพิ่นมาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
ลากออกมาเลย
ห้าร้อยชั่วโมงเอาเบิ่งกล่องครับคนละสีเลย
เดี๋ยวอันนั้นละกล้วยนั้นก็ได้ ปิดแล้วเติมได้มันคือนะ
ม่วนเงิดหยังเอาเงิดแต่ก๊อกนั่นปิดกล่องโอ้ปิดทองอ่างล่ะ สามสี่พัน โอ้เงิดหลาย
บอกกล้วยใหญ่ใช่หรอติ๊ก
เราสิอั่นเก่งรถเก่าตู้นั้น ไปปึ๊บเปลี่ยน control ปุ่ม control มือถิ่มเบิดทั้งสองข้างเลยเรา กับอันป้อมเพชรรถ เบิ่งในคลิปใดก็ได้โอ้มีวิธีการซ่อมของเราตัวนี้ซั่นเนาะ
เปลี่ยนเลยบ่ครับ
เอาไว้มื้อแลงจั่งเปลี่ยนก็ได้ไหน เออไว้เทิงรถแล้วมื้อแลงจั่งเปลี่ยน
ลูกลูกในเขาให้เปลี่ยนรอดเลยนะครับ
ฮะ
กองกองลูกในกองอากาศนะครับ
บ่
บนรถ
เปลี่ยนรถซั่นเปลี่ยนออกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนออกรถเอาตัวนั้นเมียเป่า
ทางยาวไปเลย อย่าให้เปื้อนมือ
โอ้ สีสวยครับสีสวย บ่มีเศษเหล็กตัวนี้ บ่สร้างซ่านี่อั่น สองปี เสียงอันตัวเดินแงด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 เดี๋ยวนี้
ย่างหลายบ่ครับ
บ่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  เห็นหลายคันน่ะ อุบลนั่น อุบลดัมซิ่งนั่น จ่าเอกเพิ่นก็เปลี่ยนทั้งสองข้างแล้วเนาะซานี่เพิ่น เออ เขามาเปลี่ยนถิ่มเปลี่ยนเครื่องท่อนว่าซั่นเปลี่ยนแต่ทางนี้ แต่ว่าเอาคือบ่สปอร์ตแท้บริษัทก็เลยซั่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ น้ำมันไฮดรอลิกสิเป็น แต่ก่อนสิเป็นถังสองร้อยลิตรครับเพิ่นมาอันนี้ใส่บาทนี้
สองร้อยที่เขาก็ปั้นให้ครับแต่เก่าก็ได้
เอออันนี้เพิ่นสิมาเป็นถังน้อยครับบาทนี้ อืมจนเช้าเย็นเลยไปสร้างยังกิน โอ้ย
คือบอกกินกินคนละขวด
ว่า กินมือละขวดเอาคนละยี่ห้ออยู่มั้ง ฮะ กินกระทิงแดงแล้วเขากระทิงแดงกับมือละขวดรีโฟกับมือละขวด
กินรู้ครับ
คาราบาวกับมือละขวด <laughs> เขาไปกินวันละสองขวดเขาว่าน่ะ <laughs> คนละยี่ห้อ
อะไรปะ
ฮะ
ตรงไปดิ ตอกสามบาทสองบาทเนี่ยพ่อ
ห่วย <laughs> สวยงามตัวละเนาะสร้างตองเนาะของใหม่เนาะ
ตัวไหนเปิดยังไงติ๊ก ร้อยสี่สิ บนี่ไม่เปิดสองร้อยมันเปิด
ตื่นตื่นได้งานนะ ตื่นตื่นนะ เรียนมันขึ้นสูงนะ
โอ้ย
ลงเปิดสามตัวเอาบล็อกสามตัวไป
มีถัง มีถังแถมพร้อมครับนี่แถมสองแถมสองถัง
ปั่นไปข้างนึงดู ปั่นไปข้างนึงให้มันสุกมันดู
อืม
ว่าอยู่ดิ ระวังสีรถนะ
โอ้มันปานนั้นบ่ช่าง
ตั้งไปขัน
อืม
เอ
ปาดโถ
๊
มาบางอย่างนี่บ่ได้มาบางอย่างบ่ได้ต้องมันตัวเนาะบ่ได้แต่เขามอเตอร์สวิงเนาะ <laughs> ยกแต่แอว โอ้มันเกินเลยบ่สร้างต้องนี่ โอ้มันคือสิเกินหลายแท้วะ มันเหลียเฮ็ดอยู่ในสร้างร้อยนี่
เลยครับ
มันเหลียอยู่บ่นี่
หมดเหลือครับ
บ่เอาทางนี้เติมลงบ่สร้างนั่นต้องเลยนี่ ฮะ
ทางน้ำมันมาทางนะ
บ่
เอาทางเล็ก เรือก็เอาเทปเปิ้ลเอาไว้นะครับ
เออ
ปกติมันจะเหลือคือเก่าที่
บ่
มานะครับมันจะเหลือสิบลิตรสิบเอ็ดลิตรเติมเต็มนี่เลยไม่ยังบ่พอนะ เพราะเอาลงมาแล้วทางไง
ของบ่ทันได้พอบ่ได้คือไก่ขีดแล้ว
นี่เครื่องมันยุบลงเลยครับ
บ่
เครื่องสองสอง
โอ้
เติมหมดเลยพี่
นะ
หมาวัดวัด
มันยังอยู่ประมาณ สองข้อมือข้อมือหนึ่ง
อืม
ค่าซ่อมเครื่องไม่เนี่ยเต็มหมดอยู่ปล่อยออกมันปล่อยออกหมดแล้ว เหลือไว้ประมาณคนหนึ่งแกลลอนนะ
หมู่พาแต่ไปลุยแต่งานหนักๆบ่งานเบาๆยังสิบ่ได้ไปบ่สร้างนี่ <laughs>
ใส่มันเลยแกลลอนนะ
เออ เอาจากไปครับ คลิปหน้าติดตามชมใหม่อีกครับบัดนี้ เงินแสนจะได้ขาดบ้านเงินล้านจะได้ขาดกระเป๋าคือเก่าครับบัดนี้อยู่ดีมีแห้งครับร่ำร่ำรวยๆเติมน้ำแล้วเพิ่นก็สิร้องครับบัดนี้เอา พี เอ็ม สี่พันชั่วโมงครับ ทีมงาน จัดเต็มยิ่งใหญ่ครับ อริยะครับอริยะสาขาสกลครับ เอาไปอยากได้รถใหม่เด้อครับเด้อ <laughs> ติดต่อเพิ่นได้ครับ เจ็ดพันชั่วโมงฟรีตลอดครับ สี่พันชั่วโมงสายตรงสายแตกเปลี่ยนฟรีครับ <laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งครับ